สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องปองปายทุกคนมื้อนี้พอกับหนุ่มน้อยสารคามนะครับผมมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินตำสายบัวแซ่บๆนะครับผม มาครับพี่น้องนี่ครับผมเอาไปแล้ว โอ้เอานี่ครับพี่น้อง โอ้ เบิ่งครับผม หนุ่มน้อยสารคามตำแล้ววางยังไงนี่นะครับผม ว้าด นี่ครับพี่น้องเป็นตาแซ่บแฮงนะครับผม อ๋อไปแล้ว <laughs> มาคราวเดียวนะครับพี่น้อง นี่ครับผม ตำสายบัวแซ่บๆนะครับผมเมนูคิดฮอดบ้านพี่น้อง <laughs> นี่ครับผม น้ำหลายๆเลยนะครับผมอันนี้น้ำมันออกมาจากสายบัวนะครับผม ผักเข้ากับมี ผักซี่จีนนะครับพี่น้อง มาครับผมมาจะแซ่บน้ำนมหน่อยสาขามาเลย เอา อ่านโอ้ไปแล้วพี่น้อง ขออนุญาตสวดก่อนเลยนะครับผมคำแรก อืม อ่ะ ผักซี่ ครับ หนุ่มน้อยสารคามกะ ตำให้พี่น้องในเบิ้งอยู่นะครับผม วิธีการตำนะครับพี่น้องก็คร่าวๆนี่ครับผม เอา สิใส่บัก พริกดิบกับพริกแห้งน้ำนะครับพี่น้องแล้วก็บักกอกน้ำ อืม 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 มื้อนี้ฮ้อนเอาพี่น้อง โอ้แดดแห้งครับผม ตำเผ็ดๆก็สินั่น <laughs> ตำแก้แดดนะครับพี่น้อง อืม อืม โดนๆกินเทียก็แซ่บมากพี่น้อง บางคนก็ว่าเอ้ามันตำได้บ่หนุ่มน้อยสารคามตำได้ครับพี่น้อง ตำได้ กินกับตำบักหุ่งก็ได้ เอาไปแกง อีกเมนูอีกเมนูหนึ่งหนุ่มน้อยสารคามมักคือกัน แกง แกงสายบัวใส่ปลาทูพี่น้อง เคยกินตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเพิ่นเฮ็ดให้กินโอ้มักคักนะครับผมแกงสายบัวใส่ปลาทู อืม ว้าพี่น้อง จวดจ้าดดีขนาดนั้นครับผม <laughs> บักพริกแดงว่ามีหนุ่มน้อยสารคามก็ได้ใส่บักพริกเขียวพี่น้องซีอิ๊วเขียวแล้วก็ บักพริกแห้งใส่น้ำจักหน่อยนะครับผม นี่พี่น้อง คำใหญ่ๆโลดนะครับผม ใส่บักกอกมันมีความหอม หอมบักกอก อืม อ๋อพี่น้อง เฮ้อคักขนาดนะครับผม อ่า นี่ครับพี่น้อง อืม อ่า จวดจ้าดดีขนาด โอ้มื้อนี้ฮ้อนแฮงก็ขออนุญาตใส่เสื้อ แบบ เสื้อกล้ามธรรมดานะครับพี่น้อง อากาศร้อนมื้อนี้ โอ้ช่วงนี้ก็เข้าหน้าร้อนแล้วนะครับผมเข้า ฤดูร้อนแล้วนะครับ ครับผมคำใหญ่ๆโลดแก้แดด อืม อืมอืม โอ้ จวดจ้าดดีขนาด นี่ครับผม คำใหญ่ๆโลด อืม อืม โอ้ แซ่บนัวครับพี่น้อง สดน้ำเอามา ครับผม อ่า อืม อ่าพี่น้อง บอกได้เลยว่าแซ่บ แซ่บนัวครับนะครับผม มาครับพี่น้องเนี่ยคลิปนี้หนุ่มน้อยสารคามกับสิขอลาพี่น้องไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับผม ที่มีให้หนุ่มน้อยสารคามมาโดยตลอดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ